สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมมาที่ ฟาร์มแพะบ้านติ้วน้อย ตำบลอะไรนะครับตำบลนาโป่ง ตำบลนาโป่งอำเภอเมืองเลยครับวันนี้ฟาร์มแพะน้องหยกฟาร์มแพะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาดู สถานที่เลี้ยงแพะนะครับ การเลี้ยงพ่อพันธุ์ขยายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แพะครับแล้วก็การเลี้ยงเพื่อจำหน่ายลูกพันธุ์ ที่จะนำไปทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ ฟาร์มแพะบ้านติ้วน้อยครับ ครับ น้องหยกฟาร์มแพะบ้านติ้วน้อยครับ ฟาร์มแพะขนาด ใหญ่เลยนะครับ สถานที่ที่ประกอบการ เลี้ยงแพะ นะครับ ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แพะจำหน่ายครับ วันนี้มาดูการให้อาหารแพะครับ กินง่ายอยู่ง่าย <laughs> กินง่ายอยู่ง่ายดีจัง ครับ พาคุณผู้ชมมาที่ฟาร์มแพะน้องหยกฟาร์มแพะครับบ้านติ้วน้อยวันนี้พามาสัมภาษณ์เจ้าของฟาร์มนะครับ ว่าวิธีการเลี้ยงหรือว่าวิธีการให้อาหารวิธีการดูแลรักษาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แพะเอาดูแลกันยังไงนะครับทำฟาร์มแพะให้ประสบความสำเร็จ ในการทำ ฟาร์มแพะตัวอย่าง ของทางอำเภอเมืองเลยเรานะครับ พาคุณผู้ชมมาที่ ฟาร์มบ้านติ้วน้อยครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับท่านแนะนำตัวนิดหนึ่งครับว่า
ครับผม พันตำรวจโทพรชัยประพินนะครับ ก็เวลาว่าง ก็จะเลี้ยงแพะ
เลี้ยงแพะ
ครับไว้ใคร ผ่อนคลายแล้วก็มีรายได้ด้วย
มีรายได้ด้วย
ครับผม
เรา
เป็นรายได้เสริมนะครับ
ครับ ที่ไปที่มาของการ
อ๋อ
ที่ท่านทำ
ที่ไปที่มาก็จะมีเพื่อนข้าราชการตำรวจ
ฟาร์มแพะ
เลี้ยงแพะ
ครับ
แล้วก็ มีรายได้เสริมขึ้นมาก็เลย อยากจะมีรายได้เสริมนะครับผม
มีพื้นที่ที่พร้อมอยู่แล้ว
ก็ ครับผม เห็นทรัพยากรของเราก็ กฐินก็อยู่ตามถนนหนทาง
เยอะแยะไปหมดเลย
เยอะแยะครับปอสา
ครับ ปสา
ครับผมก็เลยไปเอา แพะมา เอาตัวเมียมาแม่พันธุ์มา
ครับเริ่มต้นจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เท่าไหร่ครับท่าน
เริ่มต้นก็เป็นแม่พันธุ์มา ประมาณสัก6ตัวครับผม
ครับตัวเมีย
ครับ ครับตัวเมีย จะติดท้องมา6ตัว
ทั้ง6ตัวเลย
ครับผมแล้วก็
แล้วก็ตัวผู้1ตัว
ตัวผู้ก็ ตอนนั้นก็งบประมาณน้อย
ครับเป็น
ก็ซื้อตัวหนุ่มมา ครับ
อายุเท่าไหร่ครับพ่อพันธุ์ตอนนั้น
ครับพ่อพันธุ์ตอนนั้นอายุ3 เดือนครับผม
อ๋อ
3 เดือน
ก็ยัง
ก็ยังไม่
ขยายพันธุ์ไม่ได้
ครับผม
ก็ต้องมาเลี้ยงอีกสักระยะหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ ก็ คำนวณไว้แล้วว่าถ้าแม่พันธุ์ชุดนี้ออกมา ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์ได้พอดี
พอดีเลย
ครับผมหลังจาก
ก็
ชุดนั้นออกมาก็เป็นพ่อพันธุ์ได้ก็
ช่วงที่มีลูกติดท้องมาก็มีทั้งหมด6ตัว แล้วก็หลังจากนั้นมาเลี้ยงกี่เดือนครับถึงเขาถึงคลอดลูกครับ
ก็เอามาเลี้ยงได้ประมาณสัก4 เดือนนะครับก็เริ่มทยอยออกลูก
4 เดือน
ครับออกตัวเดียวบ้างออกแฝดบ้าง
แม่หนึ่งก็ออก2ตัวบ้างก็มี
ครับถ้าเป็นแม่ตัวที่เคยมาแล้วเนี่ยจะออกแฝดนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นแม่สาวจะออกตัวเดียว
ออกแค่ตัวเดียวก่อน
ครับแต่ผมซื้อมาส่วนมากจะเป็นแม่สาว ครับ
แม่สาว
เพราะว่า จะได้ราคาถูกหน่อย
ถูกหน่อยแล้วก็เราก็หวังว่าจะได้เลี้ยงระยะยาวที่จะเอาลูกเขาระยะยาว
ครับ ครับถือเป็นการศึกษาไปด้วย
ครับ
ครับผม
แล้วเป็นยังไงบ้างครับการเลี้ยงระยะเวลาที่เลี้ยงที่ผ่านมานี่ใช้เวลาเท่าไหร่แล้วครับท่าน
ตอนนี้ก็เลี้ยงมาได้ก็ ประมาณสัก น่าจะ 8-9 เดือนได้นะครับ
ครับ
ชุดแรกก็ออกมาแล้วก็ตอนนี้ก็ขยายมา เป็น17ตัวนะครับ
17ตัวแล้ว
ครับผมแล้วก็
ผล
ชุดนี้ก็ น่าประมาณอีกไม่เกินสัก2 เดือน ก็จะออกอีกนะครับ
ก็จะมีลูกพ่วงมาอีกครับ
ครับ ครับที่ออกที่ตั้งท้องจากที่นี่
ครับ
โดยตรงแต่ที่ออกครั้งแรกเนี่ยจะตั้งท้องมาจาก ที่ไปซื้อเขามา
ครับ
ครับผม
ตัวพ่อพันธุ์นี่ต้องมีอายุเท่าไหร่ครับถึงจะสามารถขยายพันธุ์ได้
จริงๆแล้วเนี่ย 3-4 เดือนเนี่ยก็ได้แล้วแต่ว่าโดยหลัก น่าจะเป็นหลักวิชาการเขาว่าควรจะมีอายุสัก1 ปีนะครับ
ไม่น้อยกว่า1 ปี
ครับแต่ครับ
ถึงจะมาขยายพันธุ์ได้
แต่ธรรมชาติของมันถ้าเราปล่อยไปก็ 4-5 เดือนมันก็ได้แล้วครับ
ครับ
ครับแต่อาจจะไม่สมบูรณ์อะไรประมาณนั้นนะครับ
ตัวผู้1ตัวนี่ควรจะมีตัวเมียสักเท่าไหร่ดีครับ
ตัวผู้1 ตัวนะครับตอนนี้ก็ มีแม่พันธุ์อยู่8 ตัวนี่ก็รู้สึกจะไม่พอกับความหืดของตัวนี้นะครับไม่พอครับ
ไม่พอ อ๋อครับ ไม่พอใช่ไหมครับ
ครับน่าจะ ตามหลักของเขาก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 20-25 ตัว
ก็ยังรับไหว
ครับผมเพราะว่าตอนนี้นี่ ต้องได้ขังไว้เวลาที่มันเป็นสัตว์ตัวผู้นะครับ
ต้อง ใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็การเลี้ยงนี่ใช้อะไรเลี้ยงเขาครับตอนนี้
เลี้ยงก็เป็นผักกระถินแล้วก็ปอสาซึ่งตัดง่ายอยู่ตามถนนหนทางครับ
ปอสา ครับผม
ก็มี คือตอนนี้ทรัพยากรเยอะอยู่ปลูก
เยอะอยู่ช่วงหน้าฝนนะครับ
ครับปลูกหญ้าเนเปียไว้ก็ไม่ได้ตัดสักทีเพราะกฐินเราเยอะก็เลยไม่ได้ไปตัด
จะมี หญ้าเนเปีย
ครับผม
ปอสา
ครับผม
แล้วก็อะไรนะครับตัวหนึ่ง กระถิ
กฐินครับครับ
น ที่เขากินหลักๆเลย
ครับผม
ครับผม ระยะเวลาในการตั้งท้องเขาใช้เวลาเท่าไหร่ครับในการ ผลิตลูกให้เรา
4 ถึง 5 เดือนครับผม
4-5 เดือน
ครับไม่เกิน5 เดือน
ก็ตัวเมียที่เขา เคย ผ่านการมีลูกมาแล้วเนี่ยก็จะ ใช้เวลาประมาณ4-5 เดือน ก็จะผลิตลูกได้ แต่อาจจะมีลูกที่ ลูกแฝดอะไรได้
ครับผมมีโอกาสมีลูกแฝด
ครับ
ครับ
การเตรียมสำหรับ การผสมพันธุ์หรืออะไรนี่เราก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมากใช่ไหมครับ
ของฟาร์มเน้นธรรมชาติครับ
เน้นธรรมชาติ
ครับคือจะปล่อยไปเลยครับอาหารอะไรก็ธรรมชาติ ก็คือเลี้ยงยังไงก็ได้ที่จะ ไม่มีต้นทุน
ไม่มีต้นทุน
ครับไม่ให้มีต้นทุน
ก็พยายามที่จะลดต้นทุนในส่วนนี้ออกไป
ครับผม ครับผมครับ
ด้วยการให้อาหารธรรมชาติ
ครับ
ส่วนอาหารที่บำรุงมีอะไรบ้างครับตอนนี้
ไม่มีนะครับเพราะว่า
ไม่มีเลย
ตั้งเป้าไว้ว่าอาหาร0 บาทนะครับ
พยายามที่จะให้น้อยที่สุด
ครับผมแต่ส่วนจะเป็นพวก
ก็อาจจะเป็น
เป็นค่าโน้นค่านี้เราก
อาจจะมี
็ถือว่าก็ ไม่เอามาคิดรวม อย่างถ้าหัวอาหารอะไรจะไม่ซื้อเลยถ้าอันไหนที่จะได้ซื้อจะไม่ซื้อ ครับผมตั้งไว้
เพราะว่าเขาก็เติบโตได้อย่างธรรมชาติเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว
ครับผม ครับผม
ครับ ตั้งเป้าไว้ว่าจะ ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จำหน่ายด้วย ในอนาคต
ครับผม
ส่วนของตัวที่เราจะขายให้เขาไปเลี้ยงขุนอะไรเพื่อที่ขยายพันธุ์เนี่ยตอนนี้เป็นอีกส่วนหนึ่ง
ก็มี จาก ทางหนองคายนะเขาก็มาขอซื้ออยู่
ใช่ไหมครับ
นะครับผมแต่ว่าเราก็ยังไม่พร้อมที่จะขายเป็นกิโลครับเพราะว่า
เรา
ของเรายัง มีจำนวนน้อยอยู่
ยังคิดว่าน้อยอยู่เราต้องการที่จะทำให้มีประชากรเยอะๆกว่านี้ก่อน
ครับผม ครับผม ครับผม
ครับ
ครับ
การดูแลรักษาโรคที่เขามีโรคตามธรรมชาติของเขามีโรคอะไรบ้างครับที่เราจะต้องดูแล
ตอนนี้พ่อที่เลี้ยงมาเนี่ยก็จะมีไข้หวัดบ้างนะครับเป็นไข้หวัดเป็นน้ำมูกเป็นอะไร ครับผมช่วงนั้นนะครับผม
ไข้หวัด ก็จะเป็นช่วงที่มีฤดูฝนอะไรประมาณนี้
ฤดูฝนครับผม
หรือช่วงหน้าหนาวเราจะ
ครับ
มีโรคประจำตัวยังไงบ้างครับ
ก็ไม่มีนะครับไอ้แพะหลักๆก็ มีพวกไข้หวัด ครับก็ให้ยาลดไข้
พวกไข้หวัด ปกติ
ปกติไปครับฉีดเป็นสัตว์ที่ หายเร็ว
เลี้ยงง่าย
ครับฉีดยาวันเดียวก็ให้กินยาวันเดียวก็หายแล้ว
ก็ฟื้นตัวแล้ว
ครับผม
การดูแลรักษาคอกเราก็ให้อยู่ตามธรรมชาติ
อยู่ธรรมชาติที่สุดครับรักษาเฉพาะความสะอาด
รักษาความสะอาด
ครับผม
ส่วนอาหารนี่ให้เขากินยังไงบ้างครับกินเช้าเย็นอะไรยังไง
อาหารก็ช่วงเช้าครับ
ช่วงเช้า
ช่วงเช้าก่อนไปทำงาน
ก่อนไปทำงาน
ตอนเย็นกลับทำงานก็มาให้อีกครับผม
ก็เลิกงานก็มาให้อาหารเพิ่มอีกนิดหน่อย
ครับผม ครับ
อืม
พูดง่ายๆก็ ตามใจเรา
ก็ไม่ได้อะไรเรื่องมากอะไรมากมาย
ครับผม ครับ
สายพันธุ์ที่เราเลี้ยงนี่จริงๆแล้วเป็นสายพันธุ์อะไรครับ
ถ้าตามสีเขาเรียกว่าสายพันธุ์บอครับ
สายพันธุ์บอ
แต่ส่วนจะผสมมากน้อยเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ ครับเพราะว่าเป็นถือว่าเป็นพันธุ์ผสม ครับ
ก็ยังเรียกว่าเป็นสายพันธุ์ผสมบออยู่
พันธุ์ผสมบอครับ
ก็จริงๆแล้วบอนี่มันมีผสมได้เขานับกันยังไงครับนับกันกี่บอหรือยังไง
มันก็บอมันก็อยู่ที่ว่าเอาไปผสมอะไรก็เลือดก็ ไล่มาตอนแรกก็เป็น50
อ๋อ
50ก็ ไปเรื่อยๆผสมไปเรื่อยๆผสม
ของเรานี่ก็เป็นสายพันธุ์ที่นำไปขยายพันธุ์ได้
มาครับ ครับผม
ไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในการที่จะ ขยายทำเป็นฟาร์มเล็กๆเริ่มต้นอะไรได้
ได้ครับ
ครับฟาร์มของเราตั้งอยู่ที่อะไรนะครับท่านตอนนี้
ก็ ฟาร์มก็อยู่ที่บ้านติ้วน้อยนะครับผม
บ้านติ้วน้อย
บ้านติ้วน้อย
ตำบล
ตำบลนาโป่งนะครับอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลย
ครับ
นะครับผมสำหรับ
ติดต่อสอบถามยังไงบ้างครับติดต่อท่าน
ไอ้แพะนี่ก็สังเกตที่หูนะครับ
ครับ
ถ้าหูยาวเนี่ย ก็จะเป็นพันธุ์ผสมแล้วแต่จะผสมอะไรก็ช่าง
ถ้าหูยาว
ครับผมดูที่หูนะถ้าหูสั้นๆก็จะเป็นพันธุ์พื้นเมือง
เป็นพื้นเมือง
ครับผม
ครับเบอร์ที่ติดต่อฟาร์มเรานี่เบอร์อะไรนะครับ
สังเกตที่ เบอร์ติดต่อก็ติดต่อที่ผมเลยโดยตรงเลยก็ได้ครับนะ094
ครับ 094
261
261
9988
9988ท่าน
ครับผม
ปกติทำราชการอยู่ที่จังหวัดเลย
ครับ ครับอยู่ที่จังหวัดเลยครับ
ก็
ก็ ที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดเลยถ้า สะดวกก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับผม
เสาร์อาทิตย์ติดต่อ
ถ้าวันราชการก็จะเป็น เช้าเย็นหลังเลิกงาน
ครับ
ครับผม
สามารถมาขอคำแนะนำการเลี้ยงแพะได้ที่นี่
ครับ ครับได้ครับยินดีให้คำแนะนำ
ยินดีให้คำแนะนำ
ครับผม
การเลี้ยงหรือว่าการคัดเลือกสายพันธุ์
ครับผม
จริงๆแล้วเลี้ยงแพะนี่ท่านถือว่าไม่เป็นการที่เลี้ยงยากอะไรมากมายใช่ไหมครับ
ไม่ยากครับปล่อยธรรมชาติครับ
ธรรมชาติแล้วก็พยายามลดต้นทุนให้มากที่สุด
ธรรมชาติไป ครับผม
ในส่วน นักที่จะเลี้ยงแพะเนี่ยท่านมีความแนะนำอะไรยังไงบ้างครับในการที่จะเลี้ยงแพะ
ก็ใครจะเลี้ยงก็ ถ้า มีทรัพยากรเรื่องต้นกฐินอะไรก็ ไม่ต้องคิดอะไรมากซื้อมาเลี้ยงเลยครับ
ซื้อมาเลี้ยงเลย
แล้วก็ค่อยศึกษาไป
อาจจะใช้พื้นที่ในการทำคอกทำอะไรไม่เยอะอะไรมากมาย
ครับก็ไม่มีปัญหาครับอันนี้ก็คอกนี้ก็เป็นตามหลักวิชาการเขาจริงๆแล้วก็
ครับ
สามารถ เลี้ยงได้ทั่วไป
เลี้ยงได้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรหลังเวลาราชการอะไรก็ได้ยังไงก็ได้
ครับผม ไม่ได้ยุ่งยาก ครับผมครับ
ครับท่านฝากเบอร์โทรแล้วก็ฝากที่จะติดต่อท่านได้ที่ไหนบ้างอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผมขอเบอร์โทรอีกครั้งนะครับ 094
ครับ 094
261
261
9988
ครับ
นะครับผมบ้านติ้วน้อยตำบลนาโป่งอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลย
ครับท่าน
ครับผม
อยู่ที่ติดต่อทางสบอ อำเภอเมืองเลยก็ได้
ครับผมครับ
ครับวันนี้ขอบคุณชื่อฟาร์มน้องหยก
น้องหยกฟาร์มแพะครับผม
ฟาร์มแพะ ครับ นี่บ้านติ้วน้อยนะครับอำเภอ
ครับ
เมืองเลยครับตำบลนาโป่งครับขอบพระคุณท่านมากครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับ
น้องหยกฟาร์มแพะ
คนติดตามเยอะยังครับ
ก็ เยอะแล้วครับตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆก่อนนะครับช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่เรา
อ่า
ทำให้ทุกคนรู้จักฟาร์มเราให้มากที่สุดครับ น้องหยกฟาร์มแพะ บ้านติ้วน้อยอำเภอเมืองเลย ขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามรับชมครับ